สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ แต่เช้าวันไฮวันนี้มา ลิ้นพันกันแต่เช้าเลย วันนี้เราจะไปทำงานนะคะ ซึ่งสถานการณ์โควิดตอนนี้ก็ กำลังแพร่ระบาด วันนี้เราจะไปทำงานนะ เราจะนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ซึ่งจะใช้การ์ดตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ชัดปะไม่ชัด เดี๋ยวเราไปดูกัน เดินทางใช้เวลานานแค่ไหนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 นาฬิกานะคะ เราก็จะออกจากบ้าน เราจะเดินทางให้ถึงที่ทำงานประมาณ 10 โมงนะคะ มีแอลกอฮอล์ ไปกันเลยค่ะ ทุกคน เดินไปขึ้นรถแท็กซี่นะคะ อันดับแรกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต่อรถกี่รอบนะ รอรถไปเมโทร ก็จอดในไฟแน่ จอดในไฟแน่ไปยัง ยืนรอรถไปเมโทรนะคะ ซึ่งเราไม่ได้ขึ้นและไม่ได้ไปทำงานแบบนี้นานมาก เราก็จะมาดูกันว่าราคามันเท่าไหร่นะคะ จากแท็กซี่ซอยที่แถวบ้านนะคะ ไปเมโทรนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ซึ่งก็จะเป็นประมาณเหมือนวันจันทร์บ้านเรานะคะ เริ่มสตาร์ททำงานนะคะ ได้รถแล้วนะคะ ค่ารถก็จะตกอยู่ที่ สามเขียวนะ3 โทมานนะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ารถไปเมโทรนะคะ มินรูเกตมา บอกว่าราคานี้เนาะ ถึงเมโทรเรียบร้อยแล้ว ประมาณนี้ ได้ค่ะ Thank you ถึงเมโทรแล้วค่ะ เราก็ค่อนข้างที่จะต้องระวังโทรศัพท์นะ เพราะว่าช่องเราก็จะมีโทรศัพท์เครื่องเดียวที่การทำช่องนะคะ เราไม่สามารถที่จะถ่ายทุก อิริยาบถได้นะบางครั้งนะคะ ก็เดี๋ยวเราไป เอาการ์ดไปต่อไปซื้อตั๋วนะ ว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่แล้วเราก็ ไม่ได้ขึ้นเมโทรนานมากนะคะ การ์ดเรามันใช้ไม่ได้นะคะ ซึ่งอาจจะมีบางคนเขาไม่ให้ถ่ายนะเราต้องลบคลิปด่วนๆก็เดี๋ยวเรามาต่อกัน ใช้เงินอยู่ที่10 โทมาน ต้องระวังโทรศัพท์เป็นอย่างมาก สำหรับนักท่องเที่ยวที่ใครที่มาเที่ยวอิหร่านก็ ให้ระวังโทรศัพท์มือถือกันด้วยนะคะ
نداریم دیگه کارت. ATM تونم برداشت وجهش غیر فعاله.
Yes. No card. Thank you. ได้แล้วนะคะ ชาร์จไปที่5เขียว หรือประมาณ5โทมานนะเดี๋ยวลองมาใช้กันว่ามันจะใช้ได้ไหม อ้าวอ๋อ thank you ใช้ได้นะคะใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วไปต่อนะคะ ระยะเวลาในการเดิน ไปถึงรถก็น่าจะใช้เวลาอยู่ที่ เกือบ30 นาทีหรือเปล่า น่าจะสักประมาณ15 นาทีนะคะเพราะว่าก็ไกลอยู่นะ กว่าจะไปถึงนะต้องขออภัยเพื่อนๆนะถ้าสมมติว่าภาพมันสั่นนะ เพราะว่าต้องทำเวลาแล้วก็ ต้องดูโจรไปด้วยนะคะเพื่อนๆ น่าจะประมาณสัก กิโลครึ่งนะคะถึงตัวรถของตัวรถไฟฟ้านะคะ เวลาเราขึ้นรถหรือเวลาเราดูนะ เราก็จะดูรถ จะดูสีนะลายนะคะ อันนี้คือ ก็ดูลูกศรแล้วก็จะไปตามลูกศรนะ เดี๋ยววันหลังมาสอนใหม่ นี่นะคะความลึกก็ ลึกพอสมควรนะคะ ก็เดี๋ยวถึงตัวรถถ่ายให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆเพราะว่าระยะทางค่อนข้างไกลและต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ เดินเหนื่อยมาก เหนื่อยหอบแฮกๆเลย หลังจากที่เดินมา ไกลมาก ต้องลงบันไดเลื่อนอีกนะคะ นี่ค่ะมีรถจอดอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นสถานีปลายทางนะแถวบ้านนะคะแล้วก็เป็นสถานีค่อนข้างใหญ่นะจะมี2ลายนะคะ ซ้ายขวานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้ผู้ชายนะคะเป็น เขาจะแยกนะคะระหว่างตู้ของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงผู้หญิงจะอยู่หัวท้ายนะคะ นี่นะคะ ไปกันเลย นี่นะคะบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ ร้อนมากบอกเลย ใส่แมส2อันนะคะ อันนี้คือตู้ของเรานะคะเป็นผู้หญิงแล้วก็จะมี นี่นะคะก็จะเป็นกระจกกั้นตรงแบบนี้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายนะคะ ฝั่งโน้นก็จะเป็นผู้ชายนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นผู้ชายฝั่งโน้นฝั่งเราก็จะเป็นฝั่งผู้หญิงนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะส่วนใครนะคะที่ไม่รู้ว่าจะไปไหนนะตรงนี้เขาจะมีแผนที่ให้นะคะ แผนที่จะมีอยู่ในรถเมโทรนะจะมีสีแดงเหลืองเขียวตรงนี้คือดูสถานีปลายทางสถานีต้นทางหรือถ่ายรูปได้หรือมีแอปพลิเคชันก็จะโหลดแอปพลิเคชันมาได้เลยนะคะตอนนี้เป็นเวลา 8 นาฬิกา 8 นาฬิกา14 นาทีนะใช้เวลาเดินทางจากบ้านนะนั่งรถแท็กซี่แล้วก็มาขึ้นเมโทรใช้เวลา8 นาทีตอนนี้ก็รถ ค่อนข้างจะว่างนะคะปกตินี่คือไม่มีที่ยืนนะคะอาจเหมือนปลากระป๋องถ้าสมมติว่าเรียกญี่ปุ่นนี่ก็คือจะเหมือนประเทศญี่ปุ่นได้เลยนะคะ จะว่างมากแต่ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงโควิด -19 หรือโคโรนานะก็จะประมาณนี้นะคะนั่งสบายนะคะ ลำบากลำบนในการถ่ายคลิปมากนะคะทุกคนตอนนี้เราจะเปลี่ยนสถานีนะคะ ซึ่งสถานีที่เราจะเปลี่ยนนี่ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ ตอนนี้เราอยู่สีเหลืองเราจะเปลี่ยนที่ทอตเทชานะคะ โจรก็เยอะคลิปก็ต้องลงนะคะ ชีวิตนะคะ ใครใจบุญบริจาคกล้องให้ทางช่องมาได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวนี้ก็จะมีคนลงเยอะนะเดี๋ยวเราก็จะนั่งสัก5 นาทีให้คนไปหมดนะให้เรารู้สึกว่าเราปลอดภัยจาก โจรทั้งหลายทั้งปวงนะเราก็จะ
تئاتر شهر.
เลื่อนกล้องแบบเร็วมากนะคะอันนี้เป็นทางออกนะสำหรับใครมีธุระใน ที่นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันน่าจะเป็น ลายสีฟ้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันลายสีฟ้าเวลาทำคลิปไปก็ต้องดูดีๆ เดี๋ยวรอคนเดินไปนะคะสักพัก ขณะนี้เวลาก็อยู่ที่ 8:30 นะคะ 8:30 น.นะตั้งแต่ออกจากบ้านมาก็เดี๋ยวเราไปต่อกันนะ ก็ผู้คนเบาบางแล้วนะคะเราก็จะเดินไปได้เนาะ ผู้คนเบาบางเราก็จะเดินไปได้ต้องขอประทานอภัยเพื่อนๆนะถ้าสมมุติว่าภาพมันสั่นนะหรือยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไป ลายสีฟ้านะคะ ลายสีฟ้าที่ เขียนว่ากเอ็มนะคะไม่รู้ว่าภาษาอังกฤษนะหรือบ้านเราเขาจะอ่านว่าอะไรนะแต่ที่อิหร่านเขาก็จะอ่านว่ากเอ็มนะคะ อซอเดกอนนะคะก็จะเป็น แต่เราไม่ได้ไปสถานีนี้เราก็จะไปอีกสถานีหนึ่ง นี่นะคะไปตามลูกศรนะ ลายที่3นะคะด้านนี้ ต้องขอเก็บโทรศัพท์ก่อนนะเพื่อนๆ รถไฟฟ้าใต้ดินอิหร่านค่อนข้างลึกนะคะทุกคน ก็จะมีการยืนรอแบบนี้แบบนี้นะคะก็จะเป็นการยืนรอ อันนี้ก็จะเป็นสถานีผู้หญิงบอกได้เลยว่าไม่ได้นั่งครับคนเยอะมากบอกเลย เดี๋ยวเรามารอรถไฟ นี่ก็จะเป็น มองไม่เห็นวะ ทางออกนะคะ คนรอเยอะมากอะ ไม่อาจจะไม่ได้ภาพให้ทุกคนเห็นนะเพราะว่า ค่อนข้างจะคนเยอะมากนะคะ เขายืนรอกัน รถมาหรือยัง โอ้ my god มาจ้ามาจ้า คลิปก็ต้องถ่ายโจรก็ต้องระวังนะคะ คนเยอะมาก ได้บรรยากาศในการทำงานเก่าๆกลับมานะคะ บอกได้เลยว่าคนเยอะจริงๆ แน่นค่ะเหมือนปลากระป๋องแต่อันนี้ก็ยังถือว่าเป็นธรรมดามากนะไม่ได้แน่นมากนะคะ อันนี้ก็ถือว่าปกติ ถ้าจะแน่นมากๆก็จะมีช่วงที่แบบว่าที่ไม่เป็นโคโรนานะจะเป็นเหมือนพวกญี่ปุ่นนะที่แบบต้องมีคนมาผลักหรืออัดเข้าไปประมาณนั้นเลยนะคะทุกคน แอร์เย็นเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าไม่คนไม่ค่อยเยอะอันนี้คือไม่เยอะนะคะ ยืนกันไปจ้า ยืนรอไปนะ ทุกคนต้องโหลดแผนที่มาต้องถ่ายรูปมานะเพราะว่าบางตู้ก็ไม่มีแผนที่ให้นะคะ เป็นระยะเวลาประมาณ 3-4 ปีนะที่ไม่ได้ขึ้นเมโทรนะคะ คือเวลาขึ้นเมโทรอ่ะทุกคนจะต้อง ฟังดีๆนะหรือบางคันนะคะเขาจะไม่มีประกาศ ชื่อสถานีนะจะไม่มีนะไม่มีเสียงนะบางคันที่แบบว่ารถเก่ามากๆและสภาพไม่ค่อยดีก็จะไม่มีการ ประกาศชื่อสถานีนะเพราะฉะนั้นทุกคนจะต้อง ยืนแล้วก็มองออกไปข้างนอกนะว่ามันถึงสถานีไหนบ้างนะคะก็ประมาณนั้น สถานีที่เราจะไปนั้นมันค่อนข้างจะ ก็ไกลอยู่นะน่าจะใช้เวลาประมาณสัก30 นาทีนะคะ อันนี้คือแบบว่าเพื่อช่องมากเลยนะคะเนี่ยฟันฝ่ามานะคะประมาณนี้ จะมีปุ่มขอความช่วยเหลือนะคะหรือปุ่มฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้นะคล้ายๆก็จะเป็นจอแล้วก็เป็นเหมือนลำโพงด้วยนะคะ Emergency นะคะ Emergency Talk นะ Emergency Talk คือตรงนี้ก็คือเวลา ฉุกเฉินหรือมีปัญหาอะไรนะเราก็สามารถกดตรงนี้นะปุ่มสีแดงนะคะแล้วก็สามารถพูดกับคนขับได้เลยนะคะเป็น Emergency นะอย่ากดกันเล่นๆนะคะอย่ากดกันเล่นๆนะคะ อันนี้คือเขาให้ความช่วยเหลือจริงๆนะคะเนี่ย ว่างเลย มีของขายด้วยนะเธอเหมือนตลาดนัดบ้านเราอ่ะ ขายเขาเรียกอะไรนะ กางเกงนะคะเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เลยคิดถึงประเทศไทยมากเลยกางเกงในนะเว้ย ประเทศถ้าเป็นบ้านเราก็คงขายไก่ย่างอะไรประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> รถไฟแถวบ้านเนาะ เสียวๆโดนด่าเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าสมมุติว่าเรา พูดภาษาฟาร์ซีนะเขาก็อาจจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือนะแนะนำนะใครมาเที่ยวอิหร่านก็พูดภาษาอังกฤษนะจะดีนะคะ ถึงแล้วค่ะโนบาเนียโนบอเนีย ก็เดี๋ยวนั่งรอสักพักนะให้คนไปหมดก่อน นี่นะคะ no barnier นะคะ go to line 3 นะ go to กอเอ็มนะคะ ตอนนี้ก็เพื่อนร่วมเดินทางเราเดินหมดแล้ว เราก็ไปได้ เรารู้สึกปลอดภัยจากโจรมากนะคะ เดินหน้าพี่พ่ออีแม่ มีบันไดเลื่อนไหมอ่ะ มีบันไดเลื่อนด้วยครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย ทีนี้เราก็จะสแตมป์เพื่อออกนะคะ ออกจากสถานีนะคะ เราจะสแตมป์เพื่อออกไป คือตอนเข้าก็คือต้องสแตมป์ทุกครั้งนะคะ ตอนออกก็สแตมป์ทุกครั้ง นี่เลยนะคะ แต้มออกไปแล้วครับ เพิ่งเติมเงิน ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ทั้งรถเมล์ เก็บครับ เก็บเข้ากระเป๋า พอถึงสถานีนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเรียกแท็กซี่ต่อนะคะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะทุกคนสำหรับการทำงานแต่ละวันนะคะ ใครคิดว่าอยู่เมืองนอกสบายไม่ได้สบายนะคะ ปวดฉี่มากอะเธอ บอกไว้เลยนะคะว่าใครที่เดินทางด้วยรถเมโทรรถไฟฟ้าใต้ดินนะควรจะเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันมีห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะ การสื่อสารในการพูดก็อาจจะเป็นปัญหาได้นะเวลาหาห้องน้ำนะ ลึกมากนะคะเมื่อกี้เรานั่งเราขึ้นบันไดเลื่อนแล้วเราก็เดินมาใช่ไหมแต้มบัตรเนาะ อันนี้เราก็มาขึ้นบันไดเลื่อนอีกนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนอีกครับ ขึ้นมาแล้ว มีสถานีแท็กซี่ด้วยว่ะ สถานีแท็กซี่อยู่ด้านหน้านะ มันไม่ได้ง่ายเลยนะคะมาทำงานนี่คือแบบโอ้โหใช้เวลาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะลงเข้าห้องน้ำนะสักแป๊บหนึ่งนะคะ ที่ทำงานก็จะอยู่ด้านหน้านู่นแหละ นะตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะใกล้ที่ทำงาน ก็เดี๋ยว เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง การ เวลานะคะในการใช้เดินทางทั้งหมดก็ประมาณออกมาจากบ้าน8 โมงนะตอนนี้ 9:34 น.นะคะถึงที่ทำงานนะคะ นี่นะคะ บริเวณนะคะด้านหน้าที่ทำงานนะจ๊ะเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้ว ถึงที่ทำงานแล้วครับผม